สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาเจอกับไพ่ The Hangman ค่ะ The Hangman เป็นไพ่ของผู้ชายหัวกลับนะคะ ไพ่ใบนี้จะมีความหมายอย่างไร ลองมาติดตามชมนะคะ วันนี้จะมาอธิบายความหมายของไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่งห้อยหัวลงมา ลองดูนะคะ ภาพหัวเขาจะอยู่ทางนี้นะคะ โอ้ดิฉันกลับไพ่ผิด อ่า มันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ Hangman ของแท้ค่ะ The Hangman เป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งห้อยหัวลงมา โดยขาของเขาเกี่ยวขาข้างเดียวไว้กับกิ่งไม้ ในขณะที่ขาอีกข้างหนึ่งพับเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ด้านหลัง เห็นชัดเจนเลยว่าไหมคะ ถ้าคุณน่ะห้อยหัวลงมาจากที่ใดที่หนึ่ง แล้วขาของคุณสามารถที่จะเกี่ยวกิ่งไม้ได้ คุณจะทำเช่นนี้ไหม อ่ะ คุณลองคิดมโนตามนะ ขณะที่ขาอีกข้างหนึ่งพับเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ข้างหลังด้วยนะ ใบหน้าของเขาสงบนิ่ง และยังมีรัศมีออกจากศีรษะของเขาด้วย รัศมีตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสปอตไลท์จากด้านหลังหรือเปล่า คนผู้นี้ดูเหมือนจะถูกแขวนลงมาจากต้นไม้ อย่างเต็มอกเต็มใจ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของจุดผกผันของชีวิต และจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องเสียสละบางอย่างไป นั่นก็คือการได้อย่างเสียอย่าง ลักษณะของการสูญเสียผิดหวัง จะหวังสิ่งใดก็ต้องมีอันสูญสลาย ทำจนเกือบเสียประสาทเอาเลยทีเดียว ด้านทรัพย์สิน ต้องขายบ้าน ขายที่ดิน จำนอง ในภาวะจำยอม ต้องทำเพื่อแลกกับบางอย่าง ด้านสุขภาพก็เข้าโรงพยาบาล ป่วยหนัก ความรักก็เลิกราหย่าร้าง ยิ่งลุยยิ่งเจ็บหนัก ถูกโกง ความคิดเสื่อมถอย ทะเลาะวิวาทขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องตั้งสติให้ดีก่อน และระวังคดีความ จะได้อย่างเสียอย่าง แน่นอนว่าใครที่เปิดไพ่ The Hangman ขึ้นมา สถานการณ์จะพลิกผัน สถานการณ์จะเปลี่ยนไป แต่ตรงนี้คุณจะต้องจำยอม อ่ะ มันเป็นความจำยอมด้วยนะ จำยอมแบบต้องทำอ่ะ หากคุณเปิดไพ่ตำแหน่ง อ่า ใบนี้ในตำแหน่งงาน อาจทายได้ว่า ตกงาน ยุบเลิกบริษัท ถูกไล่ออก ทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ ต้องเลือกนะคะ ถ้าหากเรื่องงานเนี่ยจะถามว่า สมมติมีคนจะถามว่าควรทำยังไงต่อ ถ้าได้ The Hangman ขึ้นมาเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องอยู่เฉยๆ อย่าเพิ่งดิ้นรนไปไหน อย่าเพิ่งทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนทำนายก็จะทายได้ประมาณนี้อยู่ หากคุณเปิดไพ่ The Hangman ในตำแหน่งเงิน อาจทายได้ว่าเป็นหนี้ ถูกฟ้อง ถูกโกง หากเป็นเรื่องความรักนั้นไพ่ The Hangman จะมีความหมาย แตกแยกอย่าเลิกรา อย่าร้าง อาจแท้งบุตร อย่าเหยียบเรือสองแคมนะ มีการท้ายท้ายติ่งของของความหมาย The Hangman ในที่นี้คือในทุกๆในทุกๆกรณีเลยนะว่าเราไม่สามารถจะทำอะไรคู่กันไปได้ มันจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็แน่นอนว่าเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอุบัติเหตุ ตัดมดลูก ถ้าผู้ชายอาจจะเป็นตัดหล่อมต่อมลูกหมากก็เลยทีเดียว เบาหวานความดันอะไรอย่างนี้ก็เป็นโรคสามัญเนาะ แต่ไพ่ The Hangman ก็บอกด้วยว่าคุณอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความดัน เพราะว่าคนคุณห้อยหัวลงมาเบอร์นี้ เลือดคั่ง <laughs> เลือดคั่งหัวแน่นอน อ่ะ ดิฉันก็โมไปเรื่อย ส่วนในด้านอาชีพนั้น เขาก็จะมีการบรรยายว่าเป็นหมอผ่าตัดก็ได้ ขายประกันก็ดี มูลนิธิเกี่ยวกับการกุศล อาวงเล็บเกี่ยวกับความความเป็นความตายของคนนั่นแหละค่ะ มูลนิธิแบบนั้นนะคะ นะคะ เพราะตรงนี้มันก็เกือบทำให้คนคนหนึ่งตาย เกือบทำให้คนคนหนึ่งวิตกกังวล อาชีพอะไรจะประประมาณจะขนาดนั้นได้ ก็รวมๆแล้วประมาณนี้แล้วกันค่ะ The Hangman เป็นความความรู้สึกผิดหวังอ่ะ เป็นไพ่ของความผิดหวัง และไม่อาจจะไม่อาจจะอยู่ต่อได้ คุณจะต้องเลือกเลือกทางประมาณนี้แหละ เขาก็เวลาดิฉันเปิดไพ่แล้วต้องถ่ายเนี่ย มัน มันเป็นลักษณะของการ พลิกกลับบางคนน่ะพลิกจากร้ายไปก็กลายเป็นดีก็ก็ทำได้นะแต่คุณจะมีสถานการณ์ที่ต้องต้องเลือกแน่นอนอ่ะ The Hangman วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ กระจ่างจิตแจ่มใสเนาะ อืมแต่ฉันยังไม่กระจ่างเรื่องสปอตไลท์ตรงหัวนี่แหละเอาจริงๆคุณก็จะต้องทายและบรรยายกันในคราวหน้าแล้วกันต่อต่อไปนะคะว่าทำไมสปอตไลท์ต้องมีตรงหัวทำไมหัวเขาต้องขาวทำไมรองเท้าต้องสีสีเหลืองอย่างนั้นไหม ขอบคุณมากค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมความหมายของไพ่ The Hangman นะคะ สวัสดีค่ะ